สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันอีกคลิปหนึ่งนะคะกับรัฐบาลไทยเนาะซึ่งเฮายังบ่ทันได้ลงหลาย สูตรก็เฮ็ดไว้แต่มื้อแรกแล้วหมดแล้วหมู่เลขเด่นเนาะค่ะสำหรับอันนี้ก็ทยอยไปพี่น้องทยอยไปสำหรับ3สูตรนี้ชนกันอยู่ที่เลข8งวดที่แล้วนะคะ2สูตรนะคะ2สูตรชนกันอยู่ที่เลข8 2สูตรนี้ก็ถือว่าโอพอสมควรอยู่ค่ะ เดินดีอยู่พี่น้องนะคะงวดใดบ่ชนก็จับคู่กันเข้าได้นะคะกะเดี๋ยวแอดจะเอาให้พี่น้องลงให้พี่น้องเบิงมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะ เบิงคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ค่ะไปเบิ่งสูตรแรกของมื้อนี้นะของคลิปนี้นะคะ สูตรแรก เดินลงมาจากงวดพี่น้องใส่กิ่งนะคะ ใส่กิ่งหลายท่านก็จะเห็นอยู่ดอก แต้มสีมันจะมีอยู่สูตรหนึ่งที่แต้มทั้งสีเขียวสีส้มเพราะว่าสีแอดเมิดช่วงนั้นนะพี่น้องก็จะได้ตามมาเป็นระยะระยะอยู่ก็จะได้เห็นตัวเลขแนวทางลงจริง ๆ อยู่นะคะสำหรับงวดที่แล้วนี่แอดลง8กับ9เข้าที่38นะคะ เข้าที่38เดี๋ยวแอดจะเอาเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งอีกที่หนึ่งหลังจากที่เฮาเฮ็ดสูตรแล้วเนาะค่ะ ว่าสูตรถ้าประกบชนกันแล้วมันมาแบบใดเนาะค่ะ มันมาจังใดเป็นตาตามบ่เป็นตัวเลขเป็นแนวทางแบบเป็นตานาติดตามบ่นะคะ ไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำกันเลยนะคะ วิธีทำบวก1บวก1เด้อค่ะ บวก1บวก1อ๋อเราเทศไว้แล้วนะคะ เอาหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่างนะคะบ่แม่นเฮาไปเลยเด้เนาะค่ะเฮาไปที่ค่าคงที่บวกเพิ่มคือกันนะคะ1บวก3เท่ากับ4 4บวก1คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6เนาะค่ะ ที่ผ่านมาเฮาก็บวกจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง สูตรมันเดินอยู่นั่นนะคะ5บวก5ได้10คือ0 0บวก1ได้1บวกเพิ่มอีก1แต้ม1 2ก็เข้าที่เลข2 2บวก0ได้2บวก1คงที่ได้3บวก1คงที่ได้4มาทั้ง0 4 4แล้วก็3 2งวดที่แล้ว4หลักหน่วยบนก็คือ4บวก3หลัก10ล่างได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9ก็มาที่เลข8เนาะงวดนี้หลักหน่วยบนคือ1หลัก10ล่างคือ3บวกกัน3บวก1ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6ที่มาของเลข5กับ6เฮาเว้าตามสูตรเด้อค่ะ พี่น้องบ่รู้ว่าจะมาบ่เนาะค่ะรอลุ้นกันตอนต่อไปเนาะค่ะแคปเอาเด้อค่ะ ไปเบิ่งสูตรที่2กันเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอามาเทียบชนให้พี่ให้น้องเบิ่งว่า สองสูตรนี่ มันเดินจังใด เป็นตาตามบ่นะคะกับแนวทางของสูตร นี่สูตรที่แอดว่า สีเขียวบางสมบางเนื่องจากว่าตอนนั้นสีเฮาหมดเนาะ ค่ะ มันจะเดินลงมาจังสีเลยค่ะเดินลงมาจังสีเลย นะคะยังบ่หลุดมีหลุดไปอยู่หลักร้อยอยู่งวดหนึ่งเท่านั้น งวดออก044เนาะค่ะ งวดที่แล้วเฮาว่าง897ก็มาที่38ล่างอยู่เด้พี่น้องนะคะ38ล่าง ไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำเนาะค่ะเมจิกมันออกกินกันมันจะบ่ค่อยงามปานใดค่ะขออนุญาตบาดคำ หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งหลักร้อย1ครั้งแล้วก็หลักสิบล่าง1ครั้งหลักหน่วยล่าง1ครั้ง ได้เท่าไหร่ บวก5บวก1บวก8เนาะพี่น้องไปบวกน้ำกัน8บวกกัน2ครั้ง8 2 16ยก6มา6บวก2ได้8ยกขามา8บวก3ได้11เหลือ1นะคะได้1ยก1มา8บวกกัน2ครั้ง8 2 16 6บวก1ได้7 7บวก5คงที่ได้12 2บวก1ได้13 3บวก8ได้1เห็นแน่นอนล่ะพี่น้อง1 2 3งวดนี้นะคะ เห็นแน่นอนแต่ตัวใดสิเป็นตัวมาเท่านั้นล่ะ นะคะ2 3 1นะคะ2 3 1เนาะค่ะ ฝากบอค่ะพี่น้องนะคะตัวเลขยังบ่หลุดเด้อค่ะ หลายท่านจะเห็นได้ว่าแอดเอาลงให้เบิ่งสุงวดนะคะยังบ่หลุด ไปเบิ่งสูตรต่อไปเนาะค่ะ นะคะ เด่นบนล่างเนาะค่ะเด่นบนล่าง แอดว่าง6กับ8มันก็มา6 0 6 2 8ว่าง2กับ4มันก็มา6 6 2ว่าง4กับ6มันก็มา6 6 5ว่าง8กับ0มันก็มา9 6 2 0 0ว่าง0กับ2มันก็มา3 2งวดที่แล้วว่าง2กับ4มันก็มา2 1เนาะค่ะ เดินต่อพี่น้องเนาะค่ะเดินต่องวดที่แล้วเราก็ลงให้เห็นแล้วนะคะเอาลงจริงก็คืองวดที่แล้วนี่เองนะคะ มานี่ที่งวดที่2เนาะค่ะ หลังจากเราคัดออกมา1 12 6 7เนาะค่ะ ไปเบิ่งวิธีคิดวิธีทำนำกันก่อนเนาะค่ะพี่น้อง วิธีทำเนาะค่ะวิธีทำ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ แต่มันสิเลอะตัวไตเพราะว่าหมึกมันซึมเนาะค่ะ กระดาษมันอ่อนพี่น้อง A4 ถือลมเนี่ยกระเด้งไปทั่วทีบแล้วนะคะ187 221เขียนตัวใหญ่จักหน่อยหนึ่งเพื่อให้พี่น้องมองเห็นเนาะ นะคะ187หลัก10บนบวกกัน1ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้งได้เท่าไหร่บวก4บวก2เนาะค่ะ หลัก10บนคือ2บวกกัน1ครั้งก็ได้2ยกมา8บวกกัน2ครั้ง8 2 16 6บวก2ได้8 8บวก4คงที่ได้12 2บวก2ได้เลข4เนาะค่ะ สูตรนี่ก็ได้2อีกแล้วพี่น้อง ได้ตัวเก่านะคะ ได้ที่ตัวเก่าก็คือ2กับ4นะคะอันนี้เป็นเมจิกเนาะค่ะเป็นเมจิก เนื่องจากว่าแอดแพ้เมจิกพี่น้องก็ได้ บ่ได้ใส่สม่ำเสมอเนาะค่ะ เพราะว่าแอดเป็นภูมิแพ้เนาะค่ะไปเทียบชนกันเลยเนาะค่ะว่า สูตรใด มันชนแล้วมันมาบ่เปอร์เซ็นต์การ เดินของแนวทางเราจะเดินต่อบ่ นะคะ แอดจะเทียบชนไปตามสูตรนะคะตัวแอดเองก็บ่รู้คือกันว่ามันสิมาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะนี่ค่ะแนวทางการเดินของสูตรนะคะ เดี๋ยวแอดจะเทียบชนจากสูตรที่50389เนาะค่ะว่ามันเดินที่ตัวใด สูตรที่1ได้8กับ9ผลออก50389เด้อ89ฝั่งนี้ได้786ชนกันที่เลข8มาที่89งวดต่อมาผลออก336สูตรนี้ได้2กับ3สูตรนี้2 3 1มาเมดแอดแหลดเลย3 3 6 3กับมา2กับมา1กับมาออกที่2 1ล่าง งวดต่อมาสูตรนี้ได้9กับ0สูตรนี้ได้4 5 3เนาะค่ะ ผลออกที่0 4 1 4 6ฝั่งนั้นติดหลักร้อยฝั่งนี้ติดแตะเลข4นะคะประกบคู่บ่ได้ งวดต่อมาผลออกที่8 6 7 2 8สูตรที่1ได้6กับ7สูตรที่2ได้1 2 0ผลออก8 6 7 2 8นะคะมากอดข้อกันออกเลยนะคะ งวดต่อมาเนาะค่ะงวดต่อมาสูตรที่1ได้0กับ1สูตรที่2ได้9 0 8ผลออกที่0694ชนกันอยู่ที่เลข0มา06เนาะค่ะ งวดต่อมาที่ออก6 6 2 3 7สูตรที่1ได้6กับ7มาบนรางทั้ง6ทั้ง7เลยเด้อค่ะสูตรที่2ได้6 7 5นะคะ 6 7 5 ชนกันที่เลข 6 กับเลข 7 ก็มาที่ 6 6 2 3 7 มาเลยนำกันเลย แต่บ่ได้กอดกันเนาะ งวดต่อมาที่ออก 6 6 5 5 9 สูตรที่ 1 ได้ 6 กับ 7 สูตรที่ 2 ได้ 8 9 7 บ่ชนแต่มาถึง 2 สูตรนะคะ งวดต่อมาเนาะค่ะ สูตรที่ 1 ได้ 1 กับ 2 สูตรที่ 2 ได้ 6 7 5 บ่ชน ประกบคู่กันได้ที่ 6 2 2 6 เนาะค่ะ งวดต่อมาสูตรที่ 1 ได้ 3 กับ 4 สูตรที่ 2 0 1 9 ผลออกที่ 0 4 4 3 2 3 กับมาที่ 3 2 4 กับมาที่ 4 4 ส่วนสูตรนี้ 0 ไปที่หลักร้อย งวดที่แล้วนะคะ งวดที่แล้วได้ 8 กับ 9 ที่สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 ได้ 8 9 7 ชนกันที่เลข 8 มา 3 8 งวดนี้บ่ชนพี่น้องเนาะค่ะ งวดนี้ไม่ชน งวดที่ผ่านมากะตามที่แอดไลน์ให้เบิ่งเนาะค่ะ งวดนี้บ่มีชน สิประกบกันเข่าบ่ ที่ 52 53 51 62 63 61 บ่ แอดก็บ่รู้คือกันว่ามันสิแม่นบ่ สิเดินต่อบ่เนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะ ที่นี่แอดก็เลยเอาสูตรนี้เข้ามาเทียบชนประกบกันว่า เลข 2 มันชนกันที่เลข 2 บัดที่นี่นะคะ งวดบางหันมันก็ชนอยู่แต่เลข 8 เนาะ เลข 2 บ่มีคู่ชนนะคะ งวดก่อนถ้าประกบกัน 3 สูตรมันก็จะได้ 32 อยู่ค่ะ นะคะ 32 เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ถ้าเอาใส่ใกล้ๆกันกะนะคะ แอดบ่รู้ละแอดมักเลข 2 งวดนี้พี่น้องนะคะ ชอบมากที่เลข 2 สิมาบ่ เดินยากอยู่ได้เลข 2 แต่คันได้มาแล้วจะรั่วบ่เนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้กะขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เป็นเด่นบนล่างเนาะค่ะ เป็นเด่นบนล่าง กายพี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ เด่นบนล่างรัฐบาลไทย สิเดินต่อบ่ หรือสิร่วงกะบ่รู้คือกันเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ